วู้ฮู้ สวัสดีจ้า เป็นไง วันนี้ธีมใหม่ <laughs> กระท่อมน้อยเหมือนเดิม แต่ธีมใหม่นะจ๊ะ วันนี้แดดดีมากๆ แล้วก็ฉันไม่มาธีมชุดนอนนะ วันนี้ฉันมาธีมในชุดทำสวนจ้า แล้วก็ แล้ววันนี้ไม่ใช่บ่าย 2 บ่าย 3 บ่ายโมงนะจ๊ะ ตอนนี้ 11 โมงจ้า เป็นไง ฉันตื่นเช้าไหม <laughs> ไม่ใช่นะ ฉันตื่นตั้งแต่ 10 โมงแล้ว บอกเลย แล้วนี่ค่ะ หนึ่งแก้วใหญ่ Black coffee with lemon กาแฟดำกับน้ำ กับมะนาวซีกหนึ่ง ใครจะใส่สองซีกก็ได้นะ แล้วแต่ ใครจะเกลือใส่เติมเกลือชมพูลงไปก็เติมค่ะ แล้วแต่ตามใจชอบ วันนี้จะมาในเรื่องอะไร คุณป้า คุณลุง คุณตา คุณยาย คุณแม่จำไมของฉัน แล้วก็บางทีก็คุณพ่อฮีโร่ของฉัน พวกนางชอบมาถามว่า เอ้า นอนหลับยาก นอนหลับ นอนบ่หลับ นอนหลับๆ ตื่นๆ อย่างนั้นสิ เพิ่นบอกว่านอนหลับๆ ตื่นๆ นอนไม่ค่อยหลับนะทุกคน มันเกิดมาจากสาเหตุอีหยัง สาเหตุแรกเลย ไม่ต้องคิดเยอะ ง่ายๆ เลยคือเราแก่ขึ้นไง <laughs> สารเมลาโทนินมันลดลงทุกคน แล้วก็บาง ในตัวผู้หญิงอ่ะ มันสารเอสโตรเจนมันลดลงใช่ไหม มันก็เลยทำให้หลับยาก หรือบางคนอาจจะเครียดกับลูกกับหลาน เครียดเรื่องนั่น เครียดเรื่องนี้ เครียดเรื่องเงิน เครียด คิดไปต่างๆ นานา สมองมันไม่โล่งไง เวลาสมองมันมีขยะเยอะๆ ค่ะ โอ้ โทษทีค่ะ มันมีอะไรเยอะๆ เรื่องนั้น เรื่องนี้ เรื่องบ้าน เรื่องลูก เรื่องหลาน เรื่องอะไรนู่นนั่นนี้ มัน แล้วสมองมันไม่โล่ง มันก็เลยหลับยากไง เรื่องของเรื่องอะ นึกออกไหม <laughs> แล้ว เอา จะแก้จั่งใดบ้าง เพิ่นว่า จะแก้ยังไง ถ้าจะบอกว่ามันแก้ได้ไหม มันแก้ไม่ได้ทุกคน แต่มันมีทางช่วยไง มันช่วยแบบเบาบางขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม อย่างหนึ่งเลยนะ ที่จะทำให้แบบการนอนหลับดีขึ้น คือไม่ต้องไปคิดมากเรื่องของใครๆ ทำสมองให้โล่ง นั่งสมาธิ ให้ลมหายใจขึ้นมา นี่ ขึ้นตรงสมองนี่ ผู้เฒ่าผู้แก่นั่น ไม่ต้องไปใส่ใจมากหรอก ลูกหลานนั่น ปล่อยเขาไป ใส่ใจเรื่องตัวเองนี่ กินให้อร่อย ไม่ต้องคิดเรื่องคนอื่น คิดเรื่องว่า เออ วันนี้จะกินอะไรดีวะ กินอะไรจะแซ่บ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม อีกอย่างหนึ่งก็ ถ้าเป็นบ้านเราเนาะ ชื่นใจ คนแก่ คุณตาคุณยาย เวลาง่วงนอนให้นอนเลย แล้วก็พวกหลานๆ หรือว่าคนที่ดูแล ไม่ต้องไปกวนนะ เวลาอยากนอนเวลารู้สึกง่วงตอนไหนให้นอนตอนนั้น แล้วก็ถ้านอนแล้วอย่าให้ใครไปกวน เพราะว่านั่นคือร่างกายเขาบอกเราแล้วว่าเราจะต้องนอนแล้วเราต้องการพักผ่อน ไม่ต้องว่าเอ้ยเวลาถ้าเป็นคนแก่นะ ไม่ต้องบอกว่าเอ้ยเวลานี้เป็นเวลานอนของเขานะอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ถ้าเขาอยากจะนอนตอนไหนให้เขานอนเลย แล้วก็ไม่ต้องไปกวนคนที่มีอายุ คือเวลาอยากกินตอนไหนให้เขากินเวลาอยากนอนตอนไหนให้เขานอนแล้วเขาอยากกินอะไรก็ ถ้าเขาไม่มีโรคอะไรแล้วเขาแบบสุขภาพดีอยู่ก็ให้เขากินเพราะนั่นคือสัญญาณแบบร่างกายเขาอยากกินอะไรอย่างเงี้ยร่างกายเขาต้องการบางทีร่างกายเขาจะขาดอะไรอย่างเงี้ย อือฮึแล้วอีกอย่างหนึ่ง ให้เขาแบบเดินยืดเส้นยืดสายยืดโยคงโยคะอะไรแบบถางยงถางหญ้าถาง อะไรทำสวนก็ทำไปจ้ะไม่ต้องไปห้ามเขาปล่อยให้เขาทำเลย อย่าไปห้ามว่าอุ้ยจะเห็นยังค่ะกลางเนี่ยนั่นเป็นการออกกำลังกายแล้วทำให้ร่างกายเขา relax และสมองเขา relax เขาบอกเขาอยากถอนหญ้าก็ถอนไปเลยถอนจนถอนหมดบ้านก็ให้ถอนไปโลดให้เย็นบอกและอีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนไม่รู้นะ ยาลดความดันนั่นมันจะทำให้นอนไม่หลับนะทุกคน ยาลดความดันนะถ้ากินอยู่ ใครกินอยู่ยาขับปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้นอนไม่หลับนะทุกคนบางทีอ่ะ อือฮึแล้ว ถ้าอยากจะนอนดีเหรอ ก็นั่นแหละ ก็ทำให้สมองโล่งก็แค่นั้นเอง อยากนอนตอนไหนก็นอน แล้ว มีกินอะไรแล้วทำให้นอนหลับเหรอ ก็กินอย่างที่เราอยากจะกินไง <laughs> ใช่ กินที่เราอยากจะกินแล้วเราก็มีความสุขที่จะกินไง สารเมลาโทนินมันก็จะหลั่งไงทุกคน เราก็จะผ่อนคลายไง แต่ถ้า แล้วอีกอย่างหนึ่งมีอาหารพื้นบ้านใช่ไหม มีอะไรวะ ขี้เหล็ก ขี้เหล็กอะก็เอามาแกง มันจะมีขี้เหล็กมีสารอะไรวะจำไม่ได้ มันจะมีสารที่ช่วยให้แบบนอนหลับง่ายนะทุกคน ขี้เหล็กก็เอาไปแกงกับขี้เหล็ก แกงบ้านๆเราเนี่ยแหละแกงอะไรก็ได้ หรือว่าเอาน้ำเอาใบมันไปต้ม เอาไปต้มแล้วก็มาดื่มกิน2-3แก้วก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย กระเจี๊ยบก็เหมือนกันกระเจี๊ยบก็กินกับเย็นๆน้ำกระเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ย อือฮึ อีกอย่างหนึ่งอ่ะน้ำใบเตยทุกคน ใบเตย ใส่อะไรก็ได้ ต้มกินก็ได้ ต้มก่อนกินก่อนนอน บางคนว่าใส่ขิงได้ไหมขิงอ่ะไม่อยากให้กินตอนหลัง ไม่อยากให้กินเยอะตอนก่อนนอนให้กินนิดเดียวพอ เพราะว่าขิงมันจะมีสารแบบกระตุ้นเหมือนมันมีคาเฟอีนนิดนึงอ่ะทุกคน ก็คาเฟอีนคืออะไรก็ไม่รู้จักอีกเหมือนคุณตาคุณยาย คาเฟอีนก็คือ สารที่มันจะทำแบบกระตุ้นประสาทอย่างเงี้ยนึกออกไหมนั่นแหละมันก็รู้จักคาเฟอีน <laughs> โอเค นั่นแหละจ้า มีคุณป้าชื่ออะไรจำไม่ได้เนาะแม่มาเมาให้ฟังบอกว่าเอ็นจีเจพูดว่าทำไมรู้เรื่องสุขภาพเยอะจังเพราะว่าทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่บอกจ้าไม่บอก อยากรู้เรื่องอะไรมาถามเลยเรื่องสุขภาพอ่ะ อือฮึถ้าตอบได้ก็จะตอบ อือฮึแล้วคนถามว่าทำงานอะไร ไม่บอกหรอกว่าทำอะไรทำไมรู้เรื่องนี้เยอะ <laughs> ความลับ <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็อู้รถอะไรรถถ้าอย่างนั้นก็คลิปนี้ไปก่อนเด้อ เดี๋ยวจะกินกาแฟดำกับน้ำมะนาวแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปทำสวนนะจ๊ะ วันนี้ฉันจะลงผักใหม่จ้ะเพราะฉันเอาผักอันนั้นออกแล้วก็ตากดินไว้แล้วเรียบร้อย วันนี้ก็จะลงใหม่นะจ๊ะ โอเค See you next video. Bye bye สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้า Bye.